ตอนที่170หนึ่งกระบี่แทงเจ้าตาย ประมุขหลิวและชายชราอีกสองสามคนที่อยู่ในโถงใหญ่ ไม่มีแก่ใจดื่มชา เมื่อพวกเขาเห็นบุรุษหนุ่มซึ่งสมควรเป็นที่ปรึกษาทางทหารของหลงจิงจิ้นเดินเข้ามาในพักปามังกรก็ใจหายว่าพอประมาณ รูปลักษณ์และท่าทางของคุณชายผู้นี้ไม่สามัญ แต่ปัญญาชนหล่อเหลาในหลงจิงจิ้นมีน้อยเสียเมื่อไหร่ ไม่เอ่ยถึงอื่นไกล เซียวหลิงในพักลำพังมองรูปลักษณ์ภายนอกก็เป็นคุณชายของจวนผู้ว่าการได้แล้ว แม่ทัพยุทธเย่อหยิ่งคนนางบุญก้มหัวเป็นแบบฉบับของเป่ยเหลียง ล่วงเกินผู้บังคับการกองร้อยผู้มีอำนาจเต็มที่มีประโยชน์ใด ยิ่งกว่านั้น คุณชายผู้นั้นเหมือนถูกลากมากระทันหัน มาเพียงลำพัง คาดว่ากำลังลงพู่กันเขียนบางอย่างอยู่ มือยังเปลือกคราบน้ำหมึก ที่ปรึกษาทางทหารมองคุณชายสีก็ไม่ได้มีท่าทีเชื่อฟัง ค่อยๆนั่งลง ยิ้มพลางขอน้ำชาร้อนอุ่นกระเพาะจากภาคปลามังกร ประมุขหลิวทอดถอนใจ ดูท่า คุณชายสีผมขาวไม่ได้สนิทสนมอันใดกับทางหลิงโจว ไม่เช่นนั้น เจ้าหน้าที่เล็กๆของหลงจิงจิ้นจะเมินเฉยถึงเพียงนี้หรือ สีเป่ยจือนั่งข้างสีเฟิ่งเหนียนเป่าควันน้ำชา ขมวดคิ้วเอ่ยว่า ให้ข้าได้สงบสักหน่อยไม่ได้หรือ คราวนี้เขาเป็นฝ่ายมาเป็นขุนนางที่หลงจิงจิ้นของหลิงโจว คนทราบเรื่องมีไม่กี่คน ไม่กล่าวถึงผู้ว่ามณฑลหลิงโจว กระทั่งหลี่กงเต๋อคนพลบัญชาการก็ไม่ได้ข่าวเลยแม้แต่น้อย เขานำเพียงตราประทับของโจรขุนนาง เก็บเสื้อผ้า ทวนเดียวม้าเดียวมุ่งตรงมายังหลงจิงจิ้น ที่ทำการหลงจิงจิ้น คิดว่าเขาเป็นลูกหลานของแม่ทัพ งูเจ้าถิ่นลองอย่างเชิงหลายครั้ง สีเปยจือล้วนขี้คลายได้อย่างสบาย จากนั้นก็ถูกจัดให้ทำงานใช้แรงไม่มีผลประโยชน์อันใดให้เก็บเกี่ยว ทุกคนเห็นว่าสีเปยจือสำราญกับงานเหล่านั้น จึงยิ่งไม่สนใจ ผนวกกับ ทหารม้าแหลมคมพันนายโยกย้ายเข้ามาในหลงจิงจิ้นโดยไม่มีเค้าลางมาก่อน หลายฝ่ายต่างรู้สึกไม่ปลอดภัย ผู้ใดยังมีแก่ใจสืบเรื่องที่ปรึกษาทางทหารผู้หนึ่งเล่า แม่ทัพผู้นำทหารม้าแซ่หวัง นามว่าจือ รองแม่ทัพมีชื่อว่าหงซูเหวิน ตำแหน่งทางขุนนางสูงกว่าผู้บังคับการกองร้อยทั่วไปหนึ่งขั้น นับว่าชื่อเสียงในทัพไม่โดดเด่น แต่กลับกลมตาทัพ ทัพม้ากลุ่มนี้ไม่เข้าร่วมการปกครองท้องถิ่น ทั้งหลงจิงจิ้นคาดเดาต่างๆนานา ได้แต่คิดว่าเป่ยเหลียงอ๋องเห็นสำคัญแม่ทัพจงหงอู่ที่ปลดกรอกกลับมาทำนา จึงแสดงให้เห็นชัดว่า เป่ยเหลียงยังสำนึกในบุญคุณและเห็นความสำคัญของแม่ทัพจงหงอู่ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มพลางเอ่ยเสียงเบา วางคำบ่นไว้ในท้องก่อน เฉินเลี่ยงซีเล่าเรื่องให้เจ้าฟังคร่าวๆแล้วหรือ สีเป่ยจือตอบเสียงเรียบ ผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นสมคบคิดกัน มีอันใดแปลก แต่ท่านก็ไม่มีเจตนาดี คิดใช้ที่ปรึกษาทางทหารอย่างข้าเป็นเหยื่อล่อ ตกคนในสกุลจงอย่างนั้นหรือ ท่านไม่กังวลว่าจะแหวกหญ้าให้งูตื่น แย่จงหงอู่ออกมาจริง ดูทีท่านจะเก็บกวาดอย่างไร ประมุขหลิวเห็นเพียงสองบุรุษหนุ่มกระซิบกระซาบแก่กัน เห็นท่าทีสงบแม้คับขันอันตราย จะกล่าวว่าเป็นโลกโคเกิดใหม่ไม่กลัวพยัคฆ์ก็ดี หรือประสบการณ์ทางโลกไม่ลึกล้ำก็ดี ล้วนทำให้รู้สึกทอดถอนใจต่อช่วงเวลาสูงสุดในชีวิตของตนในตอนนั้น น้ำในจอกชาที่วางบนโต๊ะกระเพื่อมไหวเล็กน้อย สีหน้าของประมุขหลิวและชายชราอีกสองสามคนเคร่งเครียด ในกองที่ถูกสตรีชุดเขียวเตะเข้ามาในโถง ถูกหามออกไปรักษาที่สวนส่วนหลัง เคราะห์ภัยในวันนี้ ดูท่ายากหลบเลี่ยง ก่อนหน้านั้นประมุขหลิวให้เด็กและคนชราในภาคหนีไปทางประตูด้านหลัง เพื่อไปหลบภัยในชนบทก่อน แต่เพิ่งออกจากประตู ก็เห็นพวกสำนักพยัคฆ์ไพศาลอุดปากถนน คิดถอนรากถอนโคนพรรคป่ามังกร ประมุขหลิวไม่ว่าดำเนินการใด ล้วนถือคติว่าไม่เดือดร้อนถึงคนในครอบครัว ไม่ก้าวข้ามขีดจำกัดต่ำสุดนี้อย่างเด็ดขาด กฎยุทธภพไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนี้ ในสายตาของชายชราอย่างประมุขหลิวสำคัญกว่ากฎบ้านเมืองเสียอีก แต่บัดนี้สำนักพรรคเกิดใหม่มากมี ก็ทำเรื่องโหดเหี้ยมทารุณหนักข้อขึ้น ถอนรากถอนโคนได้อย่างไรก็กระทำอย่างนั้น 5 ปีมานี้ ในหลงจิงจิ้นก็เกิดคดีโหดเหี้ยมทารุณสังหารล้างตระกูลถึง 5-6 ครั้ง ทหารม้า10 กว่านายควบม้าเข้ามาในโรงฝึกยุทธโดยตรง ด้านหลังติดตามมาด้วยพลเกราะอีก100 กว่านาย ทางจืออี้ ผู้บังคับการกองร้อยธงปักษานั่งบนหลังม้า ทอดตามองลงมา อาจเพราะคิดว่ามีสิทธิ์ทอดตามองแผ่นดินในพื้นที่เล็กๆอย่างหลงจิงจิน มุมปากจึงยกยิ้มเย็นชา เส้นสายตามองข้ามหลิวซี่ไปหยุดที่สตรีชุดเขียวและบุรุษผมขาว จากนั้นก็มองหลิวหนีหลงที่ยืนตรงหน้าประตู ในแววตาเย็นชา แฝงด้วยความร้อนแรงของบุรุษที่ได้เห็นของชั้นเลิศ ถังจืออี้ไม่ใช่คนหน้าตาอัปลักษณ์ รูปร่างสูงใหญ่ เป็นรุ่นที่สองของตระกูลแม่ทัพที่มีพื้นฐานดีในเปยเหลียง ถังจืออี้เคยสร้างคุณงามความชอบที่คนนอกไม่ทราบว่าจริงหรือเท็จที่โยโจ กลับมาหลงจิงจิน เริ่มต้นจากระดับรองนายกอง เลื่อนตำแหน่งทีละขั้น กลายเป็นผู้บังคับการกองร้อยธงปักษา บังคับบัญชา300พลกรอบ ผู้นำผู้มีคุณงามความชอบเช่นนี้ คิดรับสตรีในยุทธภพสถานะชาวบ้านมาเป็นอนุพรรคปลามังกรเดิมทีสมควรปลาบปลื้มยินดีถึงจะถูก แต่นี่ปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่า คิดว่าทางจืออี้อย่างเขา เป็นพระโพธิสัตว์ปั้นจากดินโคลนไร้โทสะหรือ หากยอมฆ่าถังจืออี้ พรรคปลามังกรอาจกลายเป็นพรรคชั้นนำอันดับหนึ่งในหลิงโจว หรืออย่างน้อยที่สุด ก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในหลงจิงจิน อยู่ใต้สายตาของแม่ทัพใหญ่จง มีผู้บังคับการกองร้อยธงปักษาอย่างข้าและสกุลทังคอยหนุนหลัง ผู้ใดกล้าไม่เคารพ สุราคำนับไม่ดื่ม กลับดื่มสุราทัน อย่าโทษข้าถังจืออี้ คว่ำรังพรรคปลามังกรจนไม่เหลือไข่สักใบ ถังจืออี้ปลายตามองสตรีชุดเขียวปราดหนึ่ง ฟังลูกสมุนเล่าว่า นางผู้นี้พอมีฝีมือ ก็ดี ให้โดนข้อหาทำร้ายพลเกราะและจับเข้าตาราง ค่อยๆขัดเกลา จากนั้นเก็บเข้าหอห้องพร้อมหลิวหนีหลง มุมปากถังจื้ออี้หยักยก เขาไม่ชอบนางคณิกาอ่อนปวกเปียกตามหอนางโลม ไม่ทนไม้ทนมือ ทำให้เขาหมดอารมณ์ทุกครั้ง มีเพียงสตรีฝึกยุทธอย่างหลิวหนีหลง เขาทราบถึงรสชาติโอชาของสตรีเหล่านี้ เอวองค์โดดเด่นเป็นเฉพาะของแม่นางที่มีสองขาเรียวยาวงดงาม ทำให้บุรุษดั่งสำเร็จเซียนบนเตียง ถังจื้ออี้ ทำสิ่งใดล้วนหยดน้ำไม่กระเซ็นเล็ดลอด หนีบกระตุ้นท้องม้าเบาๆ ม้าศึกใต้หว่างขาย่างเหยาะไปเบื้องหน้าหลายก้าว ถังจื้ออี้เอ่ยเสียงกังวาน ข้าทำตามกฎ ผู้ใดกล้าขัดขวาง ได้ยินว่าที่ปรึกษาทางทหารของหลงจิงจิ้นอยู่ที่นี่ ออกจากแถวมาพบน้อย เฉินเลี่ยงสีหัวร่อเสียงเบาอยู่ข้างสีเฟิ่งเหนียน ถ้ากินไม่เลว สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยอย่างปลดปลง นี่ถึงรับมือยาก สีเปยจือ ก้าวข้ามธรณีประตูมาอย่างช้าๆ เดินถึงบันไดขั้นบนสุด ข้าน้อยสีเปยจือ รับตำแหน่งที่ปรึกษาทางทหารของหลงจิงจิ้นเมื่อ10 วันก่อน ถังจื้ออี้เอ่ยเสียงดุดัน ในเมื่อเจ้าเป็นเจ้าหน้าที่ขุนนางของเป่ยเหลียง น่าจะรู้ว่าพรรคปลามังกรและสำนักพยัคฆ์ไพศาล ซ่องสมกำลังและต่อสู้กัน หลิวนีหลงถืออาวุธทำร้ายผู้คน ตามกฎหมายแล้วสมควรจัดการอย่างไร ข้าทำหน้าที่รักษาความสงบ โจรยุทธภพใช้กำลังละเมิดกฎเกณฑ์แผ่นดิน ประกาศของทางการแจ้งไว้ชัดเจน เมื่อพบเห็นให้บั่นคอได้ ทหารปฏิบัติตามกฎหมาย จับกุมไปดำเนินคดี เหตุใดถึงมีคนทำร้ายผู้ใต้บังคับบัญชาข้า สีเปยจื่อตอบเสียงเรียบเฉย เรื่องของพรรคปลามังกร ไต่เท้าจัดการได้อย่างเหมาะสม เพียงแต่สหายข้าเป็นคนดี หลังจากเข้ามาในโรงฝึกยุทธแล้ว นายกองลงมือก่อนโดยไม่มีสาเหตุ ตามกฎทัพเปยเหลียง ต้องยกเลิกทะเบียนทัพ บั่นคอทันทีไม่มียกเว้น ไล่โทษขึ้นไปอีก3ขั้น ผู้บังคับการกองร้อยธงปักษาก็เข้าข่ายพอดี ก็สมควรรับผิดลาออกไป ถังจื้ออี้ยิ้มเอ่ยว่า มีพยานหรือไม่ สีเปยจือยิ้มเอ่ยว่า100 กว่าคนในพรรคปลามังกร เดิมทีเป็นพยานได้ แต่อาจถูกกรหาว่าเป็นพวกก่อจราจรจึงไม่มีคุณสมบัติเป็นพยานแล้ว สีเฟิ่งเหนียนยกแส้มาขึ้น ข้าเป็นราษฎรบริสุทธิ์ไร้มลทิน เป็นพยานได้ ถังจื้ออี้ยิ้มเย็นชา มีคนเป็นพยานได้ว่า เจ้าเป็นกลุ่มโจรเดียวกับพรรคป่ามังกร สีเฟิ่งเหนียนขมวดคิ้ว นึกถึงพวกที่เกาะแกะชิงเหนี่ยวตรงหน้าประตู พวกนั้นเป็นคนของสำนักพยัคฆ์ไพศาล มีคุณสมบัติอันใด ถังจื้ออี้เอ่ยเสียงเฉยเมย พวกนั้นไม่เคยก้าวเข้ามาในโรงฝึกยุทธพรรคป่ามังกรแม้แต่ครึ่งก้าว และไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้ เหลียวหนีหลง เดินมาหยุดข้างตัวสีเฟิ่งเหนียน พอประมาณแล้ว เจ้าข้าเดิมทีก็ไม่ใช่สหายอันใด เรื่องในวันนี้ ต่อไปก็คงตอบแทนไม่ได้ หวังเพียงเจ้าช่วยคุ้มครองคนในพรรคอย่างหวังต้าสือ เหลียวหนีหลงย่อมซาบซึ้งไม่มีสิ้นสุดแล้ว สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยว่า เจ้าคงไม่ได้คิดเป็นของเล่นอุ่นเตียงให้ผู้บังคับการกองร้อยนี่จริงๆกระมัง เหลียวหนีหลงกัดฟันกอด เชื่อหรือไม่ ก่อนข้าสังหารเขา จะแทงเจ้าให้ตายด้วยหนึ่งกระบี่ก่อน สีเฟิ่งเหนียนกำแส้ไว้แน่น เผยสีหน้าคลุมเครือ สีเปยจือยิ้มกล่าวว่า ผู้บังคับการกองร้อยทัง ในเมื่อเช่นนี้ ภายในประตูใหญ่พรรคปลามังกร ก็ไม่มีสักคนมีคุณสมบัติเป็นพยานแล้ว ถังจื้ออี้มั่นอกมั่นใจ ไม่ถือสาจะค่อยๆเล่นอย่างแมวจับหนู ข้าล้างหูรอฟัง สีเปยจือเอ่ยเสียงเรียบ ข้ามีหลักฐานว่า ผู้บังคับการกองร้อยถัง มีส่วนในคดีสังหารล้างตระกูล ทหาร9นายในสังกัดท่านถอดชุดเกราะออก ถือดาบสังหารไป17คน เพียงแต่ข้าน้อยยังไม่ทันยื่นหลักฐานให้ผู้ว่าการ ถังจื้ออี้กุมท้องหัวรอลั่น ค่อยๆชักดาบออก แล้วเจ้าคิดว่ายังมีโอกาสหรือ สีเปยจือถามกลับ ท่านคิดสังหารคนปิดปากหรือ ทราบหรือไม่ สังหารที่ปรึกษาทางทหารมีโทษใด ถังจื้ออี้ชักดาบเปยเหลียงจากหว่างเอว ข้ารู้กฎหมายแล้วจะทำผิดกฎหมายได้หรือ ที่ปรึกษาทางทหารตายในการต่อสู้กับกองโจร ไม่แน่ หลังจบเรื่องข้าอาจเป็นคนนำเงินปลอบขวัญไปมอบให้ครอบครัวเจ้า พวกเขายังต้องขอบคุณข้าที่กวาดล้างพรรคปามังกรจนเฮี้ยน สีเปยจือตวาดดุดัน เจ้ากล้าหรือ สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเตือนเสียงเบาอยู่ข้างๆ จีจือ ฝีมือการแสดงเจ้าไม่ได้ความ ตอนนี้เจ้าต้องโกรธจนปากสั่นหน้าเขียว กลัวจนแข้งขาอ่อน เสียงต้องสั่นเทาถึงพอว่า สีเปยจือมองไปทางทางจืออี้ เอ่ยเสียงเบาดังยง ท่านได้ความท่านก็ลงมือเองสิ จริงสิ เจ้ามีหลักฐานจริงหรือ ไม่มี ข้ารู้ความจริงแน่ชัด แต่หลักฐานไม่มี ฝีมือการแสดงเจ้าธรรมดา แต่ฝีมือขุดหลุมกลับไม่เลว อย่าถ่วงเวลาข้าตกปลา หลิวหนีหลงยืนอยู่ข้างๆ ได้ยินเข้าหูไม่ตกหล่นสักคำ ไม่เข้าใจว่า โลกหล้านี้เป็นอย่างไรไปแล้วกันแน่